เดี๋ยวจะไหว้แม่ย่านางนะคะ <laughs> จะไหว้แม่ย่านางนะคะ วันนี้จะไหว้แม่ย่านางค่ะ แม่ย่านางที่กินได้แล้วก็แม่ย่านางรถ ดร.แต๋วมาที่บ้านนอกนะคะนี่โอ้โห มาบ้านยายน้ำนะคะ บ้านยายน้ำที่ฝันถึงยายน้ำนะคะ มาดูซิว่า จะมีอะไรให้เรา ชื่นชม โอ้โห บ้านยายน้ำ โอ้ยเจอแมว เจอแมว เจอแมวนะคะ แมว โอ้โห สักประเดี๋ยวก็จะเจองูนะคะ พอเจอแมวสิอ่านั่นนั่นนะคะ แมวนะคะ ก็จะเป็นยุงข้าว ยุงข้าวนะคะ ยุงข้าว ตาหยดยายน้ำ เป็นบ้านดั้งเดิมของตาหยดยายน้ำนะคะ ตาเจอมะม่วงนะคะ มะม่วงค่ะ โอ้โห บ้านบ้านนี้นะคะ ท่านเป็นเกษตรอำเภอนะคะอำเภอชัยนาทนะคะ ที่ชัยนาท มาอยู่ใกล้ๆบ้านดร.แต๋วนะคะ ก็เลยปลูกต้นมะม่วงใหญ่ มะม่วงลูกใหญ่เท่าหัวคนเลย <laughs> ใหญ่เท่าหัวคนเลยค่ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็มีมะกรูดนะคะ มะกรูด ดกสะพรั่งนะคะ ดกสะพรั่ง อันนี้บ้านท่านเกษตรอะท่านเกษตรอำเภอ ท่านก็เลยต้อง ต้องอ่า ลูกใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นชื่อเสียงของเกษตรนะคะ จะมา ลูกเล็กลูกน้อยไม่ได้นะคะ จะมาเป็นแบบมะม่วงกะล่อนแบบบ้านดร.แต๋วไม่ได้นะ เอาแล้วก็มี ลังนกนะคะ อันนี้กินไม่ได้นะคะลังนกอันเนี้ยค่ะ กินโอ้โหนี่อันนี้เอาบ้านท่านเกษตรก็ต้องเป็นมะม่วงลูกใหญ่นะคะ จะมะม่วงลูกเล็กลูกน้อยก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเกษตรอำเภอ ไม่ได้ไม่ได้ตายแล้ว มีท่านเกษตรนะจะปลูกอะไรก็มีลูกหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งนี้ น้อยนาน้อยนาน้อยนา ลูกใหญ่บักเอกทั้งนั้นนะคะ อันเนี้ย ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่จริงๆนะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ อันเนี้ยถึงแม้ว่า เวลาถ่ายกล้องอาจจะเหมือนลูกเล็กนะคะ แต่จริงๆลูกใหญ่นะคะ โอ้โหนี่ น้อยหนาก็สะพังนะคะ ท่านเกษตรกับท่านศึกษานะคะ ข้างบ้านดร.แต๋วนะคะ บ้านพี่ต๋องพี่ต๋องนะคะ บ้านยายน้ำนะคะ บ้านยายน้ำยายน้ำที่ดร.แต๋วฝันถึงนะคะ เพราะว่ายายน้ำยายน้ำตาหยดเนี่ยลุงหยดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ดร.แต๋วเคารพนับถือนะคะ เป็นคนที่เลี้ยงดู เขาเรียกว่าอยู่กันอย่างเป็นครอบครัวเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า แต่ดร.แต๋วมาแล้วนะคะ มาเข้ามาในบ้านแล้ว เพราะว่าบ้านอยู่ติดกัน เห็นไหมคะชม โอ้ยต้นไม้นะคะ โอ้โหสดชื่นนะคะ มีทั้ง ลูกก็เต็มไปหมดเลยนะคะมะม่วงหืม ยังหาเจ้าของบ้านไม่เจอนะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าดรแต๋วว่าจะมาทำสารคดีนะคะที่ฝันเห็นยายน้ำนะคะ ดรแต๋วก็มาบ้านลุงหยดนะคะลุงหยดก็คือบ้านเลขที่สองบ้านเลขที่สามหมู่สามตำบลสะทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นบ้าน บ้านยายน้ำบ้านป้าน้ำบ้านลุงหยดนะคะดรแต๋วบ้านดรแต๋วอยู่ตรงนั้นนัดเมื่อกี้มาเมื่อกี้มาจากทางรั้วนั้น เรามาดูความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็จะมาถ่าย คลิปบ้านป้าน้ำนะคะที่ฝันเห็นป้าน้ำนะคะที่บอกว่ามีคนบอกว่ายายน้ำตายวันที่สิบสี่ ยายน้ำตายวันที่สิบสี่นะคะวันนี้ก็เลยมาบ้านเขาจริงๆก็คือบ้านติดบ้านดรแต๋วนั่นแหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ ปูดนะคะแล้วก็ในวัดก็กำลังจะไปแห่หลวงพ่อเทศกันนะคะหลวงพ่อเทศหลวงพ่ออินนะคะหลวงพ่อเทศเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม เป็นท่านอาจารย์เพราะบ้านดรแต๋วจะอยู่กับ เกจิอาจารย์ ชื่อที่แบบเป็นคนดังเลยค่ะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมคนที่เป็นอาจารย์นะโอ้โห ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเป็นอาจารย์กับเป็นลูกศิษย์เป็นยังไงนะคะ